มาเริ่ม อี พี สี่ กันเลยนะครับ เราจะได้ไปส่งของกันเลย เริ่มกันเลยนะครับ
ใส่เกียร์สองนะครับ เดินเบาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปลุยโคลนกัน เบรก เบรก
ไม่เลย
เบรก โอ้โห ลื่นนะครับลื่นลื่น
เบรกนะครับโอ้โห ลื่นนะครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไปไปไปแล้วครับไปแล้ว
เดินไปเรื่อยๆนะครับ จะขึ้นไหวไหม เร่งเครื่องครับ
แรงเครื่องครับ
เร่งไปเลย
เร่งเลย วันนั้นนะ
ไม่ขึ้นนะครับ
ลื่นครับ
ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห ปีนขึ้นมาแล้ว ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้โห
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ปีนเนินนะครับ ปีนเนิน
กินเดินครับกินนะ
สวยสวยช็อตนี้สวยนะครับ
สวยสวยแบบนี้สวยนะครับ
สับเกียร์สองกระโดดต้องใส่เกียร์หนึ่งนะครับ
เกียร์สอง
มาแล้วมาแล้วขึ้นเนินมาแล้วนะครับ
มา
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นที่เดิมแล้ว
ไปนะครับ ไปยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไป
ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงถนนดำแล้วนะครับ สับสองได้เลย ขึ้นเนินไปแล้วนะครับ สับเกียร์สาม สับสี่ สับห้า สับหกนะครับ เชงเกียร์ เบรก ไปแล้วนะครับ ยาวไปยาวไป ใกล้จะถึงสะพานแล้วนะครับ เบรกเบรก ถึงแล้วนะครับ เราลงไปลุยโคลนกันต่อ ใส่เกียร์สอง ลื่นนะครับลื่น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  ลงเกียร์หนึ่งนะครับไปเรื่อยๆได้เลยเบรกเบรก ลงโคลนแล้วนะครับลุยโคลนแล้วไปกันเลย ไปแล้วนะครับไปแล้ว เลี้ยวขึ้นทางนี้นะครับ เปลี่ยนลายนะครับ ไม่ไหวนะครับต้องเร่งเครื่อง เร่งขึ้นไปแล้วนะครับเร่งขึ้นไปแล้วเต็มสปีดนะครับ ไปแล้วนะครับขึ้นไปเรื่อยๆได้เลย
เยี่ยม
สบายสบายนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วไปแล้วนะครับเรื่อยๆไปเลย ขึ้นถนนใหญ่แล้ว สับสองนะครับ ยาวไปยาวไป พ้นนะครับพ้นทาง ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วนะครับ ลงน้ำไปแล้วไปแล้วนะครับเดินไปเรื่อยๆได้เลย ขึ้นมาแล้ว ลุยโคลนกันเลย ลุยโคลนมาแล้วนะครับลุยโคลนมาแล้ว สบายสบายเลยนะครับโอ้โหน้ำมันหมดนะครับ เดี๋ยว มาครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วมาเริ่มกันต่อ ไป ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วไปแล้วนะครับ โคลนเน้นๆเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ใส่เกียร์สองนะครับ ยกล้อเลยนะครับโอ้โห เลี้ยวลงทางนี้นะครับเบรก ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วลุยโคลนเน้นๆนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วลุยโคลนกันไปยาวๆเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วลุยโคลนกันไปยาวๆนะครับ ไปแล้ว สับสองเลยครับ เรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ขึ้นมาแล้วนะครับ ลุยโคลนไปเลย ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะครับเส้นชัย เดินไปเรื่อยๆได้เลย สบายๆเลยนะครับคันนี้ ใกล้จะถึงที่โหลดของแล้วนะครับ ถึงแล้วครับ ไปโหลดของลงกันได้เลย ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ